เต้นหรือยังเมื่อกี้ มาเขามี reference เช็คด้วยนะคะตอนนี้เติมได้อะไรได้นะคะเอาละค่ะมองไปที่กล้องหลักเลยค่ะมองไปที่กล้องหลักนะคะโอ้ว้าวน่ารักมากเอ็นดูนะคะเอาละค่ะท่านที่3นะคะคุณสุดคนึงค่ะ เตรียมท่าแบบน่ารักน่ารักอ่ะเขาไม่ได้เซลฟี่นะคะเขามีท่ามาให้ดู save ไว้เรียบร้อย นี่โอ้คุณสุดคนึง ดิฉันชอบในการ reference ผ่านมือถือนะคะอย่าลืมหยิบมือถือขอบคุณค่ะเอาละค่ะท่านต่อไปค่ะคุณตี้ค่ะคุณตีพิตินาค่ะ มี reference ไหมมี เตรียมมาชอบ reference ของเรามีหมดนะคะทุกท่านคุณอภิรดีวันนี้มีแต่ดารามานะคะคุณอภิรดีค่ะมีท่าให้ดูreference มือถือเรียบร้อยปลอม เหมือนนะคะคุณแม็กมาถ่ายงานนะคะวันนี้นะคะ1 2 3ขออนุญาตนะคะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ต่อไปคุณเอมเม นี่มี reference ได้นะ แบบน่ารักน่ารักเลยนะคะน่ารักน่ารักเลยนะคะเอาละค่ะ1 2 3เริ่มค่ะ นี่อาหารว้าว สดใส นี่เรียบร้อยขอบคุณค่ะ ดิฉันชอบเหมือนอย่างที่บอกมาถ่ายงานนะคะคุณสุภาพรค่ะ น่ารัก นี่ของเขาจะมีการคุยกันก่อนนะคะว่าจะท่าไหนนะคะเอาละค่ะ ถ้าจะหลงรักไม่ไหวแล้ว1 2 3อันนี้แบบลุคเท่ๆนี่คูลๆนะคะ1 2 3เท่มากขอบคุณค่ะ คุณกระรอก คุณกระรอก คุณพิรยาชอบ หน้านิ่งมาก ขอบคุณค่ะ love love ท่านต่อไปคุณน้ำ คุณวิริยาดิฉันชอบท่าคุณมากค่ะคุณน้ำนะ เดี๋ยวพอดีพร้อม1 2 3ให้เตรียมตัว1 2 3โอเค ค่ะเอาละค่ะน่ารักมากนี่คือ moment แบบฟินๆสำหรับ FC ของเราไดโนกรทาร์ฟินไหมคะ ฟินถ้าฟินขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้โห น่ารัก วันนี้เรามีหลาย moment เนาะ
ครับ
ค่ะ ฟินไหมคะ
ครับ
ฟินน่ารักทานข้าวมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยครับผมโห
เรียบร้อยนะคะ
ถ้าจะไม่ฟินไม่ได้เลยถ้าไม่มีเดวี่แล้วก็โรบินสันนะครับ
ขอบคุณมากยอดเยี่ยมค่ะ
ใช่ครับ
แบรนด์เดวี่นี่ดีเนาะนะคะ
อะไรนะครับ
ใช้ดีมาก
ถูกต้องครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย บอสยิ้มบอสยิ้มใหญ่เลยนะคะเมื่อกี้นะคะ
ครับ อ๋อของเขาดีจริงครับ
ใช่ ใช่นะคะ
ใช่
โอเคนะคะ ถ้าไม่ดีจริงก็คืออยู่ไม่นานเท่าอายุดิฉันรู้ไหมครับว่ากี่ปี 70 กว่าปีน้องบอก100 ปีจับมือหน่อย100 ปียังสวยขนาดนี้